好，今天我们来一起复习怎么用几。今天我们来一起复习怎么用几。วันนี้ค่ะเรามาทบทวนวิธีการใช้คำว่าจีวันนี้ค่ะเรามาทบทวนวิธีใช้คำว่าจีอีกครั้งนะคะคำว่าจีแปลว่ากี่ กี่อัน กี่อย่าง กี่คน กี่คัน กี่ลูก กี่สาย กี่คู่ กี่ตัว กี่ชุด เป็นต้นนะคะ ดังนั้นวิธีการใช้คำว่าจีจะต้องตามด้วยลักษณะนามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภูเขาหนึ่งลูก ภูเขาหนึ่งลูกเราจะใช้คำว่าจั่ว เราจะใช้คำว่าจั่ว เวลาเราแต่งประโยคค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยประธานก่อน ยกตัวอย่างเช่น我看见看见ที่เราได้เรียนไปแล้วเริ่มต้นที่แปลว่าพบเห็น我看见看见ภูเขาใช่ไหม เรียกว่าชานชาน我看见山แต่เราจะต้องแต่งประโยควิธีการใช้คำว่าจีที่บวกด้วยลักษณะนาม ดังนั้นเราจะเติมคำว่าจีจั่วจีจั่วลงไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นทั้งประโยคจะอ่านได้ว่า我看见几座山我看见几座山หมายความว่า เรากำลังมองเห็นภูเขาในจำนวนหลายหลายลูก แต่ไม่สามารถระบุจำนวนลูกของภูเขาได้นั่นเองค่ะ ประโยคต่อมา ถ้าเราเห็นเป็นแม่น้ำ แม่น้ำในภาษาไทยเราจะเรียกเป็นสายใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะในภาษาจีนเราจะเรียกว่าเถียว เถียว เถียว เสียงสองนะคะ ดังนั้นเวลาแต่งเป็นประโยคก็เหมือนกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ประธานก่อน ประธานของประเทศไทย เราจะเราจะแต่งประโยคว่าประเทศไทยมีแม่น้ำหลายสายนั่นเอง เพราะว่าเราไม่ได้บอกจำนวนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องเริ่มประโยคด้วยคำว่าไทกัวไทกัวมีโยโยเหอเหอ ประเทศไทยมีแม่น้ำจำนวนหนึ่งก็จะพูดว่าจีเถียวจีเถียวไทกัวโยจีเถียวเหอ ประเทศไทยมีแม่น้ำกี่สาย หรือมีบางสายโดยที่เราไม่ได้จำจำนวนใส่จำนวนลงไปนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่จำนวนหรือกี่สายนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระโปรงกางเกง หรือชุดนอนก็ตามนะคะ เราจะใช้คำเดียวกันเลยค่ะ คือคำว่า เจียน เจียน หมายถึงชุดนั่นเองค่ะ เก้อเก๋อ หมาย หมายแปลว่าซื้อ เก้อเก๋อหมาย อีฟู พี่ เก้อเก๋อหมาย อีฟู ดังนั้นเนี่ยในประโยคตรงนี้เราจะบอกว่า พี่ชายซื้อเสื้อผ้าในจำนวนหนึ่ง โดยที่ไม่ได้บอกว่าซื้อกี่ตัวนั่นเอง เราก็จะบอกว่าเก้อเก๋อหมายจีเจี้ยนอีฟู ในนี้ ถ้าเราบ่งบอกถึงอดีตที่ซื้อแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ สีน้ำเงินที่กระพริบไปอยู่นี้นะคะ ก็คือคำว่าเล เล ดังนั้นทั้งประโยคนี้จะอ่านว่า 哥哥买了几件衣服哥哥买了几件衣服พี่ชายของฉันซื้อเสื้อแล้วจำนวนหนึ่ง อาจจะบอกไม่ได้ว่าซื้อเยอะแค่ไหนนะคะ แต่รู้แน่ๆว่ามีมากกว่าในรูปภาพที่เราเห็นแน่นอนค่ะ ถัดไป คือรองเท้า ผู้ชายส่วนใหญ่จะสะสมรองเท้าผ้าใบใช่ไหมคะ ดังนั้นรองเท้าจะมีลักษณะนามเป็นคู่ จะเรียกว่าฉวง ฉวง อะไรก็ตามที่เป็นคู่ เราจะใช้คำนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตะเกียบ ฉวง เอ้า ตะเกียบ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ เป็นต้นนะคะ อ่ะ เผิงโหย โหย เผิงโหยโหย เพื่อนมีรองเท้า เราจะบอกว่าเพื่อนมีรองเท้าหลายคู่ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า เผิงโหยโหย เสียจื่อ เสียจื่อ แปลว่ารองเท้าผ้าใบ อ่ะ ก็จะเป็นเผิงโหยโยละ โยละ จีชวงเซียงจื่อ เลอบ่งบอกถึงอดีตที่มีแล้วนะคะ อดีตที่มีแล้วนั่นเอง อ่ะ ดังนั้นประโยคนี้จะแปลได้ว่า เพื่อนของฉันมีรองเท้าแล้วจำนวนหนึ่ง ถัดมาค่ะ คือรูป นม อ่ะ ถ้าเราเห็นจากรูปแล้วเราจะบ่งบอกได้เลยว่า นมนี้มีลักษณะเป็นขวด ดังนั้นในรูปนี้มีสีขวดอะไรที่บ่งบอกถึงคำว่าขวดในภาษาจีน ก็จะคือ ก็จะเป็นคำว่า ผิง ผิง คนที่ดื่มนมตอนเช้าจะเป็นเสี่ยวเผิงโย เสี่ยวเผิงโย เด็กๆนั่นเองค่ะ เสี่ยวเผิงโย เหมยเทียนเฮอ เหนียวหน่าย เสี่ยวเผิงโย เหมยเทียนเฮอ เหนียวหน่าย เพื่อนเด็กๆของฉันดื่มนมทุกๆวันเลยค่ะ ดื่มกี่ขวด จีผิงเหนียวหน่าย ไม่รู้ว่าวันหนึ่งดื่มกี่ขวด จึงใช้คำว่า จีผิงเหนียวหน่าย ดังนั้นทั้งประโยคจะอ่านว่า เสี่ยวเผิงโย เหมยเทียนเฮอ จีผิงเหนียวหน่าย เพื่อนของฉันดื่มนมทุกๆวันในจำนวนหนึ่ง ในกรณีที่ประโยคมีคำว่าเหมยเทียน ในกรณีที่ประโยคมีคำว่าเหมยเทียน เด็กๆคะเราไม่สามารถใส่คำว่าเลอลงไปในประโยคได้นะคะ เนื่องจากว่าเหมยเทียนแปลว่าทุกๆวันนั่นเองค่ะ แต่เลอบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เท่านั้นจึงไม่สามารถใส่รวมกันในประโยคเดียวกันได้ค่ะ ถัดไปเราจะหมายถึงเหล้านั่นเอง เหล้าในภาษาจีนค่ะ เราจะเรียกว่าผีจิ๋ว ผีจิ๋ว ผีจิ๋วเราไม่ดื่มเป็นขวดใช่ไหม เราจะดื่มเป็นแก้ว เราจะกินเป็นแก้วอะ อ่านว่าเป เป ป้าป่า จั่วเทียน ป้าป่าจั่วเทียนเฮอ หมายถึงเมื่อวาน ในกรณีที่เป็นเมื่อวาน เราถึงจะใช้คำว่าเลอได้อย่างแน่นอนนะ ในกรณีนี้ ดังนั้นก็จะเป็นป้าป่าจั่วเทียนเฮอ ผีจิ๋ว ผีจิ๋ว จีผิง อะไรที่จะต้องเติมในช่องตรงนี้ ก็จะต้องเป็นป้าป่าจั่วเทียนเฮอ เลอ จีผิง ผีจิ๋ว ป้าป่าจั่วเทียนเฮอเลอ จีผิง ผีจิ๋ว เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ คุณพ่อดื่ม ดูดูเป็นแบบ คุณพ่อดื่มเหล้า ดูน่ารักมากเลย คุณพ่อดื่มเหล้า กี่แก้ว กี่แก้วไม่รู้นะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ไม่ใช่หนึ่งแน่นอน โอเคนะ จีจะอยู่ประมาณที่หนึ่งถึงสิบ ไม่มากกว่าสิบแน่นอนค่ะ ประโยคต่อไป คือคำว่า หนังสือภาษาไทยก็ต้องเป็นลักษณะนามของหนังสือจะต้องเป็นเล่ม ภาษาจีนจะอ่านว่าเปินเปินวอฉันใช่ไหมเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยใช่หรือไม่ ทุกคนจะบอกว่าใช่เลยครับเหล่าซืออ่าป่าโจวอตูเลอตูเลอตูเลอในประโยคนี้เราใส่ซื้อใส่เลอมาให้แล้วในนี้แสดงว่าอ่านแล้วนะเด็กๆอ่านหนังสือแล้วใช่ไหมคะวอตูเลอจุดจุดจุดชูชูแปลว่าหนังสือใช่ไหมคะเรานั้นเราก็จะบอกว่าวอตูเลอจีเปิ่นชูวอตูเลอจีเปิ่นชูฉันอ่านหนังสือแล้วจำนวนหนึ่งแปลว่ายังอ่านไม่หมดยังอ่านไม่หมดกำลังอ่านไออ่านอยู่หรือเปล่าอาจจะกำลังอ่านอยู่ก็ได้แต่ตรงนี้หมายถึงอ่านจบแล้วในจำนวนหนึ่งอ่านจบแล้วในจำนวนหนึ่งเพราะเรามีคำว่าเลออยู่ในนั้นด้วยนะคะถัดมา
แต่คือมันไม่ได้เหมือน
คือคำว่า
เออ
เขากำลังทำอะไรอยู่ลูกเขากำลังถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายในภาษาจีนเราเรียกว่าพายแต่รูปเราเรียกว่าเจ้าเพี้ยนดังนั้นลักษณะนามของรูปเราจะเรียกว่าแผ่นถูกต้องไหมหนึ่งภาพสองภาพหนึ่งแผ่นสองแผ่นก็จะอ่านว่าจาง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
จาง
แต่แต่
ดังนั้นค่ะเมื่อมาเป็นประโยคปุ๊บ
วัคซีนก็คือก็คือเหมือน
ทา
คือ
พาย
ส่วนส่วน
เจ้าเพี้ยน
เรา
ทาพายเจ้าเพี้ยนก็จะเป็นทาพายจีจางเจ้าเพี้ยนทาพายจีจางเจ้าเพี้ยนในประโยคนี้อาจจะหมายถึงณปัจจุบันนี้ที่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะจีจางแปลว่าถ่ายไปแล้ว หนึ่งถึงสิบ ใบหรือ หนึ่งถึงสิบ แผ่นอาจจะยังไม่ครบนั่นเองค่ะมาถึงเป็ดเป็ดค่ะเราจะเรียกว่าข่าวยาลักษณะนามของเป็ดเราจะเรียกว่าจือจือที่แปลว่าตัวนั่นเองค่ะดังนั้นพอเราแต่งเป็นประโยคเราจะพูดว่า เอ็ม ซี เตียน เอ็ม ซี เตียน เราจะไม่ไป copy เขานะอ่ะ เอ็ม ซี เตียนไม่เลยไม่เลยแปลว่าขายแล้วขายแล้ว เอ็ม ซี เตียนไม่เลย 烤鸭卖了烤鸭 เอ็ม ซี เตี้ยน卖了烤鸭แปลว่า เอ็ม ซี เตี้ยนร้าน เอ็ม ซี ขาย เป็ดย่างแล้ว ขายอะไรแล้วกี่กี่ตัวล่ะ 几只烤鸭 เอ็ม ซี เตี้ยน卖了几只烤鸭ร้าน เอ็ม ซี ขายเป็ดแล้ว จำนวนจุดๆๆตัวหรือบางตัวนั่นเองค่ะ อ่ะใกล้จบแล้วอดทนอีกนิดนึง อันต่อไปค่ะ คือคำว่า เราเห็นอะไรเอ่ย เราจะเห็นเป็นรูปก่อนเนาะ ดังนั้นเราจะนึกถึงคำว่า คัน คันในภาษาจีนค่ะ เราจะเรียกว่า เลี่ยง เลี่ยง เราก็จะเป็นอีเลี่ยงเชอ เริ่มเริ่มต้นค่ะ เจ้อหลี ในนี้มีรถบางคันอยู่ ก็จะเป็นเจ้อหลีโยเชออ่ะ สมมติประโยคมีเพียงแค่ว่าเจ้อหลีโยเชอ ในนี้มีรถ ในนี้มีรถ แต่เราจะสังเกตได้ว่า ในบางช่องเนี่ยไม่มีรถจอดอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะบอกว่ามีรถจอดอยู่เพียงแค่ไม่กี่คัน จะต้องแต่งว่าเจ้อหลีโย几辆车这里有几辆车นั่นเองค่ะ การบ้านของคลิปนี้นะคะ ขอให้เด็กๆวาดรูปและแต่งประโยคมา วาดรูปโดยใช้คำศัพท์เหล่านี้ที่เราซื้อได้อธิบายไปแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังอีกทีนึงตั้งแต่คำที่หนึ่งให้เด็กๆลองอ่านพร้อมกันค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ จั่ว จั่ว ลูก ลูก เจี้ยน เจี้ยน ชุด ชุด ผิง ผิง ขวด ขวด เปิน เปิน เล่ม เล่ม จือ จือ ตัว ตัว เถียว เถียว สาย สาย ชวง ชวง คู่ คู่ เป เป แก้ว แก้ว จาง จาง แผ่น แผ่น เลี่ยง เลี่ยง คัน คัน คราวนี้ค่ะเราลองมาอ่านแนวนอนดูบ้างนะ ว่าใครจำได้อยู่บ้าง เริ่มค่ะ จั่ว จั่ว ลูก ลูก เถียว เถียว สาย สาย เจี้ยน เจี้ยน ชุด ชุด ชวง ชวง คู่ คู่ ผิง ผิง ขวด ขวด คำนี้อ่านว่า ชวง ชวงนะคะ เปย เปย แก้ว แก้ว เปิ่น เปิ่น เล่ม เล่ม จาง จาง แผ่น แผ่น จือ จือ ตัว ตัว เลี่ยง เลี่ยง คัน คัน ดังนั้นการบ้านสำหรับวันนี้จะมีทั้งหมด สิบ สิบ ข้อนะคะ อ่ะ ขอให้เด็กๆทำการบ้านแล้วส่งนะคะ เพื่อที่เราซื้อจะได้ให้คะแนนกับทุกช่องที่เด็กๆทำกันมานะคะลูก สวัสดีค่ะ ใจเจียน